ข่าวสั้นเฉพาะกิจประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยมาออกที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะงั้น ยังไม่มีการประกาศลำดับคิวในวันนี้ เราต้องรอลุ้นในวันต่อไปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นทางช่อง Lungnoi ต้องขอกราบอภัยผู้สมัครงานอิสราเอลทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ช่อง Lungnoi แกงทุกคนซะงั้น ไม่ได้แกงนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เพราะผมมั่นใจมากว่าวันนี้ยังไงผลประกาศลำดับคิวต้องออกแน่นอน ดีนะครับผมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังทิ้งไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลายท่านนะครับได้เข้าไปเพจ ที ซี Thailand เข้าแล้วเข้าอีกนะครับ เข้าไปเมื่อไหร่ก็เจอแต่หน้านี้นะครับ ยังเป็นโพสต์เดิม ส่วนหนึ่งก็มาจากช่อง Lungnoi นั่นแหละ ดันบอกว่าให้จับตาเพจ อันนี้ยอมรับโดยแท้จริงเลยครับ ต้องขออภัยอีกครั้งจริงๆ ผมผิดเองนะครับ ผมประเมินสถานการณ์ผิดคิดว่าหลังจากการสุ่มลำดับคิว เมื่อวันที่ หก ธันวาคมเรียบร้อยแล้ว เขาจะรีบดำเนินการประกาศลำดับคิวออกมา เพื่อที่จะให้ผู้สมัครได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ แต่ผมลืมนึกถึงไปว่างานเอกสารจะต้องใช้เวลาในการจัดทำ แล้วก็ช่วงนี้ยังมีงานของรุ่นที่ สิบหก ที่เขายังต้องทำอีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นการประกาศลำดับคิววันนี้จึงไม่สามารถที่จะทำได้ทัน ยังไงลองลุ้นนะครับ พรุ่งนี้ผมไม่กล้าฟันธงแล้วล่ะ ตอนนี้ต้องถอยหลังมาละ ลองลุ้นนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะออกไหม ถ้าถามผมผมก็มั่นใจอีกแล้วครับว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะออก จริงๆแล้วผมได้ทำการประกาศหน้าเพจทาง Lungnoi ไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ไม่น่าจะทันแน่ๆ แล้วก็มาชัดเจนอีกทีในตอนเย็นนะครับ ที่ยังไงวันนี้ก็จะไม่มีการประกาศลำดับคิวอย่างแน่นอน ผมฝากนะครับให้ผู้สมัครทุกท่านกดติดตามเพจ Lungnoi นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับเวลาผมมีข่าวสารอะไรผมจะได้รีบประชาสัมพันธ์ออกไปให้ทุกท่านทราบอย่างไม่เป็นทางการ เพราะการทำคลิปมันจะใช้เวลาครับ ข่าวสารมันอาจจะไม่ทันการ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจ Lungnoi ได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ ก่อนจบคลิปผมมีอะไรให้ดูนิดนึงเป็นของแถมสำหรับคลิปในวันนี้ละกัน ก็คือผมได้พัฒนาระบบตรวจสอบคิวสัมภาษณ์ผู้สมัครอิสราเอล ที ซี รุ่นที่ สิบเจ็ด นะครับ บอกไว้ก่อนว่าระบบตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับเจ้าหน้าที่ ที ซี Thailand นะครับ ผมทำขึ้นมาเองตามความรู้ที่ผมมีอยู่ สมมุติว่าผมทราบเลขลำดับตัวเองแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หก สาม คุ้นๆไหมครับเลขนี้ ใช่ครับ มันจะเป็นเลขลำดับแรกของ อ่า รุ่นที่ สิบเจ็ด ระบบก็จะแจ้งว่าตอนนี้รอประกาศหน้าเพจจาก ที ซี Thailand คุณเหลือคิวก่อนที่จะถึงลำดับคิวสัมภาษณ์ของคุณเนี่ยจำนวนศูนย์คิว โดยที่ถ้าเพจ ที ซี Thailand มีหน้าประกาศออกมา ผมก็จะลิงก์ไว้ตรงนี้ให้ และอันนี้ก็จะเป็นยอดสรุปนะครับว่ากลุ่มแรกที่เขาเรียกนะครับ ในการสัมภาษณ์เขาเรียกกี่คนนะครับ ลำดับไหนถึงลำดับไหน สมมุติผมเลข หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หก สาม สมมุตินะครับ ระบบมันก็จะคำนวณให้ว่าตอนนี้เหลือคิวที่อยู่ก่อนหน้าเราอ่ะ สามร้อย คิว แล้วก็รอประกาศจากหน้าเพจ ที ซี Thailand โอเค เป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกต่างหากที่จะพูดเรื่องนี้แบบละเอียดเลย ใครสนใจกดติดตามนะครับ ช่อง Lungnoi ไว้ รับรองจะไม่พลาดคลิปนี้แน่นอน ก็เหมือนเช่นเคยครับ รบกวนช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ